ชำแหละแกะการ์ดจอ AISURIX RX ห้าพันห้าร้อย XT ตัวเนี้ยไม่ถึง สี่พัน อยากรู้ว่าดีไหมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับการ์ดจอ AISURIX RX ห้าพันห้าร้อย XT ครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ review ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องประสิทธิภาพการใช้งานต่างๆ นานาความแรงเป็นยังไงบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนไปดูกันได้ย้อนหลังนะครับที่ใต้โต๊ะคอม และคราวนี้ครับเขาบอกมาว่าเจ้าการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้ review ตัว AISURIX RX ห้าแปดศูนย์ ไป ซึ่งการ์ด RX ห้าแปดศูนย์ ตัวนั้นเนี่ยสังเกตดูนะครับใครที่ไปดูการแกะการ์ดจอย้อนหลังเนี่ยมันจะไม่มีความเอี่ยมมีคราบออกไซด์มีคราบสนิมนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ทาง AISURIX เขาเคลมมาว่าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่างั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจากที่ผมดูจากรอบนอกภายนอกต่างๆเนี่ยดูมันก็ใหม่ที่เขาสมคำล่ำลือเลยนะไม่มีคราบสนิมไม่มีออกไซด์อะไรดูทุกอย่างกิ้งมากเหมือนผลิตมานะครับเป็นการ์ดใหม่เน้นการใช้งานเน้นการเล่นเกมโดยเฉพาะหรือจะเอาไปขุดเหมืองอะไรก็ตามแต่ที่ยังคุ้มอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมืองเนี่ยปิดกันไปเป็นแถบๆแล้วนะฮะมาครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับซึ่งตัวการ์ดตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแกะไม่ยากแต่ถ้าให้เทียบความแตกต่างกับ RX ห้าแปดศูนย์ ตัวเก่าที่ผม review มาก่อนหน้านะครับตัวการ์ดมันสั้นลงแล้วก็มีการ ปรับ backplate ให้มันรับกับตัว fan cover ด้านหน้ามากขึ้นนะครับเห็นไหมมันจะมี slope ลงไปตรงนี้นะครับมาไม่พูดมากนะครับเรื่อง review รูปร่างหน้าตาการดีไซน์อยู่ใน review มาแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับนี่คือด้านหน้าตัวการ์ดนะครับเราก็พลิกด้านหลังมันออกมานะครับอ่ะให้ดูการ์ดโดยรอบก่อนนะครับก็สังเกตว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเอี่ยมนะครับดูไม่เก่าเลยในแต่ละมุมแต่ละจุดที่เราสังเกตดูนะฮะ แล้วก็ลองดูพวกคราบเป็นตัวการ์ดเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ไม่สังเกตถึงคราบสนิมเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าค่อนข้างจะใหม่จริงเดี๋ยวเราต้องดูที่เม็ดแรมดูที่การใช้งานพวกชิปต่างๆโดยรวมนะครับว่าสีมีความผิดเพี้ยนมีความเหลืองหรือเปล่านะฮะโอเคครับตรงนี้ก็จะมีวอยแปะชัดเจนนะครับชื่อรุ่นการ์ด RX ห้าพันห้าร้อย XT แปด กิก ดี ดี อาร์ หก นะครับแล้วก็มีวอยปิดอยู่หนึ่งจุดอันนี้เหมือนติ๊กเกอร์มันโดนลอกไปมันลอกไปตอนไหนนะฮะแต่ช่างหัววอยมันนะครับ เรามอยทะลวงวามาทะลวงวอยกันเลยดีกว่า ต้องใช้ไขควงที่แบบอ่ะ หมุนแรงๆนิดนึงตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขาไขมันค่อนข้างแน่นนะอ่ะสักเบอร์สามออกไหม โอเคเบอร์สามออกง่ายๆเลย อุ้ย เปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงนะฮะเมื่อกี้ไขควงไฟฟ้ามันรู้สึกมันจะไม่ค่อยเหมาะมือเท่าไหร่นะครับ เลยใช้ไขควงแบบธรรมดาแทนดีกว่ามันน่าจะ safe กับหัวน็อตมากกว่านะครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวหัวน็อตรูดหมดเพราะว่าเขาไขมันค่อนข้างแน่นแล้วก็หัวน็อตมัน เบ้ามันค่อนข้างเล็กนิดนึง นี่ก็แกะมันออกมา แกะไม่ยากนะครับ การ์ดจอไขน็อตยึดด้านหลังสี่ตัวออกมา นี่นะครับค่อยๆโยกปุ๊บมันจะหลุดละแค่นี้เองมันจะหลุดแล้ว เอ๊ะอ๋อมันมีน็อตอีกสองตัวนะครับคือบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้เราก็แกะมันออกมาเลย อืมถอดให้หมดมีน็อตกี่จุด มีน็อตกี่ตัวรื้อออกมาใช้น็อตทั้งหมดหกตัว ซึ่งน็อตแต่ละตัวก็มีขนาดที่เท่ากันนะครับ เป็นน็อตแบบเดียวกันด้วย นี่ คราวนี้เราน่าจะยกออกมาได้ละปึ๊บอุ้ยซิลิโคนทั้งลื่นเลยเนี่ย แต่ก่อนจะยกครับระวังเรื่องสายไฟด้วย สายไฟมันจะอยู่บริเวณนี้นี่มันจะมีสายเชื่อมตัวการ์ดจอ กับตัวชุดพัดลมอยู่นะฮะ เราค่อยบิดมันออกมาปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นนี่ออกมาแล้ว ว้าว โอ้ทุกคนดูเอี่ยมมากเลยนะเนี่ย ค่อนข้างที่จะใหม่ เดี๋ยวลองมาดูกันทีละจุดทีละส่วนเลยนะฮะอ่ะแกะมันออกมา ตัวนี้ก็เป็นชุดระบายความร้อนนะครับเป็นชุดระบายความร้อนของตัว การ์ดจอก็มีการแปะตัว thermal pad นะฮะซิลิโคนก็เนื้อทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้เหนียวมาก เป็นซิลิโคนใหม่นะครับไม่ใช่ซิลิโคนเก่าเขาก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เวลาถูๆก็จะติดนิ้วออกมา แล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อน ส่วนตัวหน้า contact ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นทองแดงนะครับเป็น pipe ทองแดงมาแล้วก็จะมีตัว plate ตรงนี้อีกทีหนึ่งช่วยในการกระจายความร้อนเข้าสู่ heat pipe แล้วก็เข้าสู่ heat sink นะครับมี heat pipe สองท่อพร้อมกับ thermal pad แปะเพื่อระบายความร้อนของตัวเม็ดแรมนะฮะจริงๆมันมีสี่อันแต่อีกอันนึงติดติดอยู่ติดอยู่ตรงนี้นี่ติดอยู่ตรงนี้ก็แกะออกมานิดนึง แปะคืนที่เดิมไปจริงๆต้องแปะเม็ดแรมนะแล้วค่อยแปะตัวการ์ดจอเข้าไป แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นครับส่วนตรงนี้เป็นชุดระบายความร้อนพวกภาคจ่ายไฟ MOSFET ต่างๆอยู่บริเวณนี้นะฮะสาย connector แบบสี่ pin นะครับ โดยรวมงาน heatsink ก็ถือว่าทั่วไปนะครับไม่ได้พรีเมียมอะไรมากมาย อุณหภูมิตัวการ์ดก็อยู่ในช่วงประมาณหกสิบองศาแล้วก็จะมีบูทพลาสติกนะครับคั่นระหว่างตัว heatsink กับตัวการ์ดจอป้องกันโลหะไปเสียดสีกับ พี ซี บี ก็ถือว่างานโอเคนะครับดูดีเลยทีเดียวและนี่คือส่วนสำคัญครับอยู่บริเวณนี้แล้วเดี๋ยวขอใช้เช็ดหน่อยแล้วกัน นี่ เช็ดออกนิดนึงอ่ะจะได้ดูตัวหน้าชิป จี พี ยู แบบชัดๆแล้วก็จะได้เปลี่ยนซิลิโคนด้วย ตรงนี้นะฮะ ก็ ต้องหา Contact Cleaner มาฉีดล้างแล้วนะครับดูงาน พี ซี บี ก่อนนะครับงาน พี ซี บี ก็ถือว่าเอี่ยมเลยนะฮะ ผมไม่เจอคราบออกไซด์ ไม่เจอคราบปื้นๆและสังเกตดูครับเม็ดแรมก็ใหม่ ใหม่เลยเม็ดแรมใหม่เลยเพราะว่าถ้าเม็ดแรมมันมีการใช้งานมีการแบบวิ่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานๆมันจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น เม็ดแรมมันจะด่างๆเหลืองๆนะครับอันนี้คือ ดูแล้วค่อนข้างใหม่ ไม่มีรอยด่างเลยนะฮะแล้วก็บริเวณตัวภาคจ่ายไฟนะครับสังเกตดูว่าจะไม่มีรอยด่างเพราะความร้อนเลยนะครับตัว capacitor ต่างๆเองนะฮะก็สภาพดีไม่มีการบวม ไม่มีการเกิดออกไซด์บริเวณฐานขา ไอ ซี ขาตัวเก็บประจุตัวต้านทานต่างๆไม่มีเลยนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับตัวขา connector บริเวณพอร์ตไฟเลี้ยงเนี่ย ก็ไม่มีคราบออกไซด์บนตะกั่วด้วยตะกั่วนี่คือ clean แล้วก็ใสมากนะฮะ ใช้ได้นะครับงานดีอีกหนึ่งจุดเลยตัวพอร์ตนี่ เขาจะมีการแปะสติกเกอร์กันความร้อนมาด้วย สาม ตัวสีทองๆแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การ์ดใหม่ตรงนี้ไม่น่าจะแปะมาแน่นอน แต่ก็ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนเขาแปะมานะ แต่แบรนด์นี้เขาแปะมาให้ก็ถือว่าน่าแปลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วต่อไปฮะก่อนจะไปดูด้านหลังเนี่ยเรามาล้างคราบซิลิโคนด้านหน้าก่อนนะครับ Contact Cleaner ก็ฉีดล้างไปเลยแล้วก็ซับออกนะครับ ล้างคราบซิลิโคนออก จะได้เอี่ยมๆหน่อย เอาให้ชุ่มค่อยๆถูไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัว หน้า จี พี ยู มันเป็นรอย ค่อยๆซับตัวซิลิโคนออกไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ละลายไปกับตัว Contact Cleaner เอง นี่เริ่มใสขึ้นมาละ ซับไปค่อยๆซับไป ไม่ต้องไปขัดอะไรให้มันรุนแรงนะฮะ ซับๆไป เช็ดเบาๆพอ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าซิลิโคนมันสามารถละลายได้ในตัว Contact Cleaner อยู่แล้ว พวกอะซิโตน พวกอะไรพวกเนี้ย มันละลายได้อะ เอาแค่ตัวหน้าชิป จี พี ยู มันใสก็พอ นี่ใสปิ๊งกิงกล่องแก้ว ตัวชิปก็ค่อนข้างใหม่นะฮะ จี พี ยู ใหม่เลย ไม่มีการด่าง ไม่มีการไหม้เพื่อความร้อนนะครับ ทุกอย่างโอเคหมด มีคราบซิลิโคนเลอะๆอยู่หน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เช็ดๆออกไปได้ นี่แบบนี้ โอเค แล้วต่อไปนะครับ เราไปดูตัว backplate ด้านหลังดีกว่านะครับ ถอดเลย ก็จะมีน็อตอยู่กี่ตัวเนี่ยสองตัวมั้ง เท่าที่สังเกตนะ สอง สาม สามตัวเองเหรอ น็อตยึด backplate มีสามตัวนะครับ ก็ไขน็อตออกมา แล้วก็น่าจะยกออกมาได้เลยมั้ง มีน็อตอะไรติดอีกหรือเปล่าวะ อ๋อ น็อต backplate มันมี ตรงนี้ด้วยอีกสองตัว โอเคนะฮะ backplate น่าน่าจะหลุดออกมาแล้วนี่ สำหรับตัว backplate เองนะครับ ก็ถือว่างานค่อนข้างดีเลยนะ ที่ถอดออกมา คือเป็นแผ่นเหล็กปั๊มขึ้นรูป มีการเจาะรูนะครับ แล้วก็ลบคมมาเป็นอย่างดีเลย งานถือว่าค่อนข้างเนียนอยู่พอสมควรนะครับ งานสีต่างๆ น่าจะเป็น powder coat นะฮะ ไม่มีเม็ดฝุ่นเลย แล้วก็ลองมาดูกันที่ตัวการ์ดดีกว่าครับ นี่ ตัวการ์ดของเรานะฮะ ก็ น็อตหลุดไปช่างมันถอดออกไปเลยแล้วกัน ก็จะมี ตัวแผ่นพลาสติกนะครับ ปิดคั่นระหว่างรูน็อตตัวการ์ดด้วย และสังเกตดูงานตัวการ์ดด้านหลังเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเนียนนะค่อนข้างเนียน ก็ถือว่าเป็นการ์ดค่อนข้างใหม่นะครับ การ์ดใหม่เลยดีกว่า เพราะว่าไม่เจอตำหนิอะไรบนตัวการ์ดเลย ไม่เจอคราบน้ำมันเยิ้มๆ ไม่เจอคราบตะกั่วเยิ้มๆ คืองานเนียนมากนะฮะ ถ้าเขาบอกว่าการ์ดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ น่าจะใหม่ตามนั้นจริงๆนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกแบรนด์นะครับว่าเป็นการ์ดจอแบรนด์ไหนแบรนด์อะไร แต่ว่าชัดเจนเลยคือ made in China นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวบัตรกรีเนี่ยเห็นไหม รอยบัตรกรีนี่คือใสมากนะ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเก่าเนี่ยรอยบัตรกรีตรงบริเวณเนี้ยมันจะแบบมีความเขียวๆหม่นๆดำๆนะครับ ตัวขา ไอ ซี ตัว MOSFET ต่างๆเนี่ยเห็นไหมตะกั่วนี่คือใสมากนะฮะ ดังนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นการ์ดใหม่แน่นอน อันนี้เป็นคราบอะไรวะ ลองเช็ดดูหน่อย มันเป็นคราบด่างๆนะฮะ น่าจะเป็นคราบด่างๆตอนเขาบัดกรีมาจากโรงงานนะครับ เป็นพวกน้ำยา น้ำยาฟลักต่างๆที่เขาใช้มานะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ตัวการ์ดถือว่าคุณภาพดีเลย สมกับความใหม่นะครับสำหรับเจ้า AISURIX RX ห้าพันห้าร้อย XT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนซิลิโคนแล้วประกอบกลับคืนกันดีกว่าครับ ส่วนซิลิโคนที่เราจะใช้นะครับเป็นตัว Arctic เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับขึ้นชื่อลือชาในตำนานเย็นสะใจ แน่นอน ก็ใส่ไปตรงกลางเลยนะไม่ต้องเย็นมากไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะครับพูดผิดนี่ประมาณนี้พอ มันเดี๋ยวปรากฏลงไปมันก็จะกระจายตัวเต็มหน้าตัว จี พี ยู เองนะครับส่วนการ์ดจอก็ เสียบสาย นะเสียบสายลงไป ตรงนี้ ชึบแล้วก็วางมันลงไป ตรงๆวางไปตรงๆขอวางคว่ำหน้าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้เล็งรูน็อตได้ โอเค วางดีไม่มีปัญหา ขยับหน่อย ทีแล้วก็ไขน็อตครับ ทั้งหมดสี่ตัวไปก่อน ตอนไขนี้ก็กดหน่อยนะมันเป็นน็อตสปริงนะฮะมีการ จำกัดแรงขันนะครับไม่ให้มันเยอะจนเกินไป เพื่อที่จะได้ไม่กดกับหน้า จี พี ยู มากเกินไปนั่นเอง นี่ เรียบร้อยครับประกอบกลับคืนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนถ้าเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยมันก็จะช่วยให้การ์ดจอแรงขึ้นได้นะครับเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยที่ผม test ไปนะมัน limit ความร้อนไว้ที่ เจ็ดสิบ องศาถ้าเกินกว่านั้นมันจะ drop clock speed ลงนะครับดังนั้นถ้าซิลิโคนดีขึ้นตัวการ์ดเย็นขึ้นจะทำให้ความเร็วสูงขึ้นได้นะฮะดังนั้นก็ซื้อมาถ้าไม่ติดอะไรนะครับหรือว่างก็เปลี่ยนซิลิโคนได้แต่แนะนำว่าใช้แบบเดิมๆไปดีกว่านะครับประกันจะได้ไม่หลุดเพราะว่ามันต้องทะลวงวอยไปนะโดยรวมครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย XT ตัวนี้การันตีใหม่จริงตามที่เขาร่ำลือกันนะครับ ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ไปซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่าง ส่วนอยากดูผล test เต็มๆ ดูย้อนหลังกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย